ว่าวตัวนี้จุฬาสองเมตรสี่สิบนะครับไป ช่วงประมาณหัวค่ำเนี่ยมันก็มีจังหวะที่เสียงสนูมัน ดังดีกว่าตอนนี้นะ เอาเข้าไป โอเคครับอันนี้ช่วงเย็นนะครับต่อจากเมื่อกลางวันนี้นะครับ วันนี้ก็คือวันที่ สิบห้าป่ะ สิบห้า วันนี้ก็คือวันที่สิบห้านะครับช่วงช่วงเช้าช่วงบ่ายเราก็เล่นไปแล้วรอบนึงนะครับ จริงๆว่าวตัวนี้ จุฬาสองเมตรสี่สิบนะครับ เมื่อเช้านี้ ตอนเช้าเลยลมแรงมาชุดแรกผมก็แอบเล่นไปนิดนึงแล้วครับก็คือเอามาดาม เอามาดามสะพานไม้ปีกบนนะครับแอบเล่นลมแรงๆไปแล้วรอบนึง ปีกมันก็ ไม่ไหวไม่ไหวนะครับแต่ไม่ไหวเนี่ยมันก็ไม่หักนะ มันก็จะ
แบบงอสุดอะ
งอสุดแล้วก็ตะแคงลงมา มันก็ตะแคงลงมาจนถึงพื้นครับ มันก็ไม่ถึงกับหักนะครับจริงๆมัน มันเหนียวพอที่จะทนลมแต่มันต้านทานลมไม่ไหวมันก็จะงอลงมานะครับอันนี้ก็คือ ช่วงเย็น ผมจะเอามาลองลมเย็นๆนะครับลมช่วงเย็นนี่ประมาณ ในแอปบอกว่าสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ สิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้านบนน่าจะแรงกว่าสิบสี่นะครับน่าจะกำลังดีน่าจะเหมาะกับ ว่าวตัวนี้นะครับที่น้ำหนักเบาปีกกว้างนะครับล่อนลมเบาๆเดี๋ยวเราไปลองดูกัน ไปครับยูริน่าจะพอวิ่งไหวไปให้ยูริวิ่งเลย
อัดนะ จบนะ
เออ ผมแสงมันใกล้จะหมดนะครับประมาณอันนี้ก็เกือบจะหกโมงเย็นละแสงมันใกล้จะหมด ผมจะใช้ โทรศัพท์มือถือนะครับถือถ่ายนะมันก็จะลำบาก นิดหนึ่งผมไม่ค่อยถนัดนะครับถ้าถ้างานเดิน vlog นี่มันเหมาะกับกล้องแบบ action cam นะแต่ถ้า action cam มันก็ไม่เหมาะกับช่วงแสงน้อยนะครับ นะเดี๋ยวเอา มือถือนี่แหละนะครับไป ไปกัน ไปดูว่าเป็นไงโอเค ครับแสงมันน้อยครับ โอเคน่าจะพอแล้วลูก เตรียมตัวครับ ไป อู้สวยงาม เชือกเบอร์เจ็ดสิบห้าครับสบายๆ โอ้ขึ้นสวยครับ อือหือถ้าอย่างเงี้ยนะได้ทั้งคืนครับ บรรยากาศยามเย็นครับลมไม่แรงมากเนี่ยมันก็เป็นมิตรกับว่าวครับ ดีเลยล่ะครับ ล่อนลมเบาๆครับ อ๋อติดอะไรลูกติดอะไรหรือเปล่า ติดอะไรเหรอ กำลังปล่อยเชือกครับตอนนี้ ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย อืมสวยๆครับ ตัวใหญ่ๆล่อนลมเบาๆโอเคเลยละ เดี๋ยวเราไปดูทางต้นเชือกกันดีกว่าครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูทางต้นเชือกกันดีกว่าครับว่า เป็นยังไงยูริกำลังปล่อยเชือกครับ แจ๋วเลยนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับ ในช่วงฤดูหนาวนี่มัน มันดีอะ อากาศดีครับ อยู่รอดมาจนถึงฤดูหนาวมาก็ สามสิบห้า สามสิบหกครั้งแล้วนะแม่ฝีมือเหมือนกันนะผมอะนะอยู่รอดมาได้ ดีป่ะ เป็นไงบ้างอะ แจ๋วแจ๋วครับโอ้ โยฮันไม่เหนื่อยลูก ไม่เหนื่อยเหรอ ซ้อมวิ่งห้าสิบเมตรไปลุย
น่าจะไม่ถึงนะ
โอ้สวยอะ
แล้วค่อยไปขึ้น
ปักหลักถ่ายรูป โอเค ตัวใหญ่ถ่ายเห็นชัดครับว้าว
ครับ ก็เหนื่อยอยู่แล้วรู้ได้ไงอะพ่อ
เดี๋ยว
เหงื่อแตกแล้วเนี่ย เอาประมาณนี้นะ ฝึกวิ่งหนึ่งร้อยเมตร
อู้สวยอะ เออ
ดึงแบบโคตรแรง
อู้ ตึงปะ
ถึงนะ
โอ้โห
พอได้ นี่ปล่อยหนูมือแรงเลย
สวยมากเลย โอ้ สองเมตรสี่สิบครับ
เอามะนาวมาบินด้วยดีกว่า
มันเอาไหวว่า
ไว้
อันนี้เขาสายร่อนนะเนี่ย
หนูก็ร่อนนะ หนูก็ร่อนได้ ถ้าถอดผู้ออกนี่สบายเลย ตาตุ้มไตตุ้มตา สายเป็นนกกระเบ้าเลย เฮ้ยแต่วันนี้บินดีดีบินดีกว่าเมื่อเช้านี้เมื่อเช้านี้ดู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 แตก แบบโคตรเศร้า พี่เก็บพี่เก็บ
ค่อยๆลูกค่อยๆโอเค โอ้บรรยากาศพระอาทิตย์ ตกดินสวยๆครับโอ้โห บ้านไร่บ้านนาครับอันนี้บ้านไร่ ต้นฤดูหนาวครับ เก็บเกี่ยว พืชผลทางการเกษตรเสร็จสิ้นแล้วก็ จะมีพื้นที่โล่งๆเยอะแยะสวยๆครับให้เราได้วิ่งว่าวครับได้เข้ามาวิ่งเล่นวิ่งว่าวกันนะครับ อ่าสวยครับ แจ๋วเลยนะครับก็ มันก็เป็นธรรมดาครับการเล่นว่าวมันก็คือหนึ่งในหนึ่งในการละเล่นที่มาจากความเชื่อ เรื่องการทำให้น้ำลดครับมันเกี่ยวข้องกับลม เราไม่ต้องการน้ำในช่วงนี้ครับเพราะว่า มันเป็นฤดูเก็บเกี่ยวพืชผลนะครับ เราไม่ต้องการน้ำละเราก็เล่นว่าวนะครับเล่นกังหันเล่นว่าวนะครับอะไรพวกนี้ นะ ดึงดีมาก
ตรงนะค่ะ
ไหน ขอจับหน่อย
พ่อ พ่อพ่อเชื่อพ่อจะไม่เหลืออะไรสัก
อยากเอามะนาวมาขึ้นเลยลมแบบนี้
โอ้ ตัวใหญ่เห็นชัดเลยครับ
พ่อครับ พ่อครับ หนูวิ่งลูกกันได้กี่เมตรอะ
ไม่รู้สิ
เงียบๆก่อนเงียบๆก่อนให้ใจให้ดี ไอ้หนูไปหาที่มัดก่อนเด้อ
เข้าไปวัด ต้นสะเดาตรงนู้นที่เก่า
ดาว
เนี่ยข้างกอลวกเนี่ยไป
เอออย่าเอาขึ้นอีกตัวนึง
ตัวเดียวพอแล้ว
หนูชนะเพื่อนที่ออกแรงเยอะเลยนะคนหนึ่ง ชนะเพื่อนออกแรงงัดข้อออกแรงเยอะคนหนึ่งนะ
อ่ะดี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 ไป
ยูริคนหนึ่งนะ ไว้ไว้หน่อยดิ ช้าอย่างนี้ไว้ไว้หน่อย
ไปครับ ตามไป
พ่อไว้ไว้หน่อย
เรียบร้อยครับ สุดยอด ลมกำลังดีเลยแหมเหมาะเหมาะมาก สนูดังแบบเพลินๆแบบไม่ดังมาก เบาๆเพลินๆครับ ดีเลยแหละนะ สนูกำลังดีเลย
พ่อครับ
ได้ไหมลูกเฮ้ยเอาเอาเอาใกล้ๆ
หนูชนะเพื่อนนะพ่อแรงเยอะได้ไงนะฮะ
เอาไปใกล้ๆตรงนั้น ยังเหนียวอยู่ป่ะ เฮ้ยเพราะว่าเอาเอาเอาตรงที่มีเปลือกดีกว่า ตรงที่มีเปลือกดีกว่า
เกิดกระดึกกระดึกดีกว่าอีก
แบบนึงนะพอพอปล่อยกันนะเดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็นั่นแหละเออแล้วก็หมุนเลยหมุนเลย
แม่ชนะเพื่อนคนนึง
โอเค อ่า โอเคพอพอละ
แถม
อ่ะโอเคโอเคโอเค
อยู่นี้งัดข้อกัน
โอเค
หนูจะบินไปกับเจ้า
นี่การบินเขาอ่ะ
เฮ้
จะใช้วิธีการกระโดดสุดสูง
ย สุดยอดครับ สนูดังเพราะเหมือนกันนะ แม่ บ้านนอกนี่มันอากาศดีจริงๆ สุดยอดเลยครับแม่พระอาทิตย์ตกดิน ท้องฟ้า เป็นสี แดงส้มสวยทีเดียวครับ ฝนอย่าเพิ่งตกนะฝน นี่มันหน้าหนาวแล้วให้มันรู้ซะบ้าง ดูว่าวกันครับ ผมผูกเชือกว่าวไว้ที่ตอสะเดาด้านหลังผมนะครับ ก็ใช้มาทุกปีนะตอนนี้ ยังใช้ได้อยู่นะครับก็ใช้ต่อไป ในช่วงเย็นๆนะครับก็เหมาะครับที่เราจะ เล่นว่าว เบาๆนะครับเพราะว่าเย็นนี้มันลมไม่ค่อยแรงนะครับลมพัด พยากรณ์อากาศบอกว่าสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับลมล่างก็ เท่านี้นะครับ ลมบน ก็ปล่อยว่าวสองเมตรสี่สิบ ของเราขึ้นไปได้สบายครับ เสียงสนูก็ ดังเบาๆฟังเพลินๆครับไม่ไม่แผดเสียงไม่อะไรมากมายนะครับ ก็พอได้เล่นคันไม้คันมือก็ ก็พอได้แก้คันนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวแสงอาทิตย์ก็คงจะ ลับฟ้าหมดไปนะครับ นะครับเราไปเก็บว่าวกัน ปล่อยไว้ตั้งแต่ช่วงเย็นแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มครึ่งนะ เราปล่อยว่าวสองเมตรสี่สิบมาตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วครับ ช่วงประมาณหัวค่ำเนี่ยมันก็มีจังหวะที่เสียงสนูมัน ดังดีกว่าตอนนี้นะ แต่ว่าไม่ได้อัดเสียงไว้นะ ตอนนี้มันก็สามารถบินได้ครับ เดี๋ยวความเร็วลมเท่าไหร่เนี่ย ผมแคปหน้าจอไว้ละเดี๋ยวจะเอาขึ้นจอให้ดูด้วยนะครับ ความเร็วลมไม่มากครับประมาณเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ด้านบนก็ ถือว่ามีลมประมาณนึงครับว่าวสายเบาอย่างนี้ ก็ สามารถบินขึ้นไปได้ครับ แต่ถ้าปล่อยไว้นะก็มีโอกาสจะอยู่ได้ถึงเช้าเลยนะแต่ว่าผมก็จะไม่ปล่อยไว้หรอกครับก็ เอาลงดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยของว่าวแล้วก็ของ ของเพื่อนบ้านด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นอันตรายกับคนอื่นเขานะ ลมล่างตอนนี้มันไม่มีหรอกครับ ลมล่างมัน แทบไม่มีเลย ว่าวตัวนี้ถ้า ดึงลงมาให้พ้นแนวลมบนมันก็น่าจะเบาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะ ลองใช้ไฟฉายฉายไฟขึ้นไปให้ดูนะครับว่า ว่าวเป็นยังไงนะครับไปดูกัน อ่าเห็นไหมครับโอเค ประมาณนั้นนะครับว่าวอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ ว่าวตัวใหญ่เนี่ยผมไม่ได้ติดไฟที่ว่าวนะเพราะว่า มันหาโอกาสเล่นค่อนข้างยากครับแล้วก็ มันมันดึงหนักครับผมก็เลยไม่ได้ติดไฟว่าวนะครับแล้วก็ถ้าติดเนี่ยมันก็ต้อง น่าจะสิ้นเปลืองไฟแล้วก็ แบตนะครับมากกว่า แบตก็น่าจะสักสองก้อนอ่ะมันน่าจะใช้เปลืองมากกว่าปกติที่ผมใช้นะครับผมก็เลย ไม่ติดดีกว่านะครับ ก็เอาขึ้นโอกาสอย่างเงี้ยครับนานๆครั้งครับ ก็ได้เล่น ประมาณนี้พอละนะครับไม่ต้องไปติดไฟหรอกนะครับเปลืองนะครับเปลืองตังค์ <laughs> โอเค เริ่มเบาแล้ว แต่ก็มีลมตลอดนะเนี่ย ไม่ทันแล้วเหรอ
ไม่ถุงมือน่าจะยากเลยมันคือแบบถุงมือ
ถ่ายว่าวนะลูก ถ่ายว่าวแสบตา
ว่าไง
นั่งลงนั่งลงนั่งลงเออ เห็นไหม เห็นป่ะ
เห็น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 อยู่ โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
นั่งลงไปเลย นั่งนั่งยองอ่ะ นั่งยองลงไปเลย นั่งยองลงไปเลยลูก นั่งยองดีๆเออ
อ่า
นั่นแหละนั่นแหละเออ มันมองเห็นอยู่แล้ว เห็นปะเห็น
อยู่เห็นอยู่
เออ ก็มองผ่านกล้องก็โยกเสาตาม โยกขาตั้งกล้องตามไปแค่นั้นแหละ ถ่ายอยู่ใช่ไหม โอเค
เห็นอยู่นะ
กลับมากลับมา ยกขึ้นยกขึ้น โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจบคลิป ของแท้นะครับเราก็เล่นมาตั้งแต่ช่วง บ่ายแล้วก็ตัวนี้ก็ขึ้นช่วงเย็น ตอนนี้ก็เกือบจะสี่ทุ่มแล้วครับก็เอาลงมา ปลอดภัยดีครับ สำหรับลมในช่วงนี้ก็เป็นลมระลอกสองนะลมหนาวระลอกสองที่เรา จังหวัดลพบุรีนะอำเภอพัฒนานิคมนะครับก็เจอลมหนาวระลอกสองของปีสองห้าหกแปดนะครับก็ ก็สามารถเล่นว่าวได้หลายครั้งแล้วนะครับสำหรับลมหนาวนะ ก็ สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบการเล่นว่าวนะครับช่วงนี้ก็เป็นถือเป็นช่วงที่พวกเรารอคอยกันมาทั้งปีนะครับก็ขอให้มีความสุขแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับกับผมหยกลพบุรี ชื่อหยกลพบุรีบ้านอยู่ลพบุรี ใช้ชื่อนี้ทุกที่ทุกเวลา มีปัญหาเรื่องว่าวเรื่องธนูอยากปรึกษา ทักหาหยกลพบุรีได้ทุกที่ทุกเวลาแต่ผมจะตอบในเป็นบางเวลานะครับ เราเจอกันครับบ๊ายบายครับ